สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้นวล พารวยกติพาพี่น้องไป พ่อกับพ่อจำค่ะพ่อจำที่เพิ่นผ้าเลี้ยง ภูมิปู่สีชมพูเนาะค่ะ เพิ่นว่าขึ้นปรุงลงเลี้ยง มื้อนี้เป็น ขึ้น เพิ่นกะปง ลงเพิ่นกะเลี้ยงลงคือเดือนหกเนาะค่ะ ก็ไปฟังตัวเลขแนวทางจากพ่อจำค่ะ พ่อจ่ำภูมิสีชมพูเด้อค่ะ
บัดเพิ่นมากระซิบวังนี้ละวังเสร็จพิธีนี่ละ
ครับ ครับ
สามหกสอง
สามหกสองสามโตเด้อพี่น้อง
สามหกสอง ปู่กระซิบตอนเลี้ยงขึ้น
กับถูกเสียงท้ายมันลดไปเข้ากันซะบัดนี้เนาะ
ครับธูปเสี่ยงทายตัวใดบ่ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นหุ่มเบิ่งเพิ่นเห็นสามศูนย์สองว่าซั่น
สามศูนย์สองเอาเขียนนำ
สามศูนย์สอง
อืมนั่นแหละ
ตัวปู่กระซิบตัวใดก็จ้า
สามหกสอง
สามหกสอง น้องเบิ่งหามันเข้าคือวังเลี้ยงลงเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
ครับ
คือว่าละตาดีไล่ตาไล่เสียเนาะ
ครับปกติแล้วนี่ก็มีอยู่หลายๆปีก็เคยถูกมาอยู่บ่ครับพ่อครับ
คือครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงเขาพรรษาหันแม่นเพิ่นไปหาผู้นั่นหาผู้เป็นใหญ่หายาคู่หัน้
โอ ครับ
โอ้ช่วงเขาพรรษาไปหายาผู้อยู่วัดเลยบ่ครับ
คู่แล้ว นี่แหละผู้นี่แหละ
นี่ละ
ครับ
นี่แหละเพิ่นเที่ยวบิณฑบาตเพิ่นก็โปรดสัตว์ไป
ครับ
ผู้เพิ่นมีทุนหน่อยเพิ่นก็ได้ผู้ละพันสองพันผู้มีทุนหลายเพิ่นก็ได้เป็นหมื่นสองหมื่น
ครับ
เพิ่นโปรดแต่ผู้โปรดหลายเพิ่นก็โปรดเลขสองตัวสามตัวนะ
ครับ
ครับ
แต่แต่เขาพรรษาจนออกพรรษา ทุกงวด
ทุกงวดเลยครับ
แม่น
ส่วนเขาพรรษาบ่ค่ะ
ครับช่วงเขาพรรษาเพิ่นไปหาพระครูผู้นี่แหละผู้เจ้าเพิ่นอยู่วัดนี่แหละ
เจ้าอาวาสเพิ่นนี่ล่ะเนาะ
เออเพิ่นไปบิณฑบาต
ทุกงวดจนได้เอาไปเสี่ยง
เพิ่นได้เสื่องเพิ่นไว้
จนได้เอาไปซ่อน
จนได้ไปเสี่ยง
บุ้ยจนได้เอาปู่ไปเสี่ยง
เสื่องจนงดให้เศร้าบิณฑบาตทั้งมือ เพราะว่าเพิ่นย้านเจ้ามือเพิ่นย้าน
เนี่ย เจ้ามือย่าน
โอ้เจ้ามือย่านความหมาย
คือพรรษาบางหนึ่งก็จะเริ่มเข้าจนฮอดออกเนาะ
ครับ
สามเดือนที่
แม่น สามเดือนนี่คือต้องเอาละไปเดือนละสองเทื่อเนาะ
ครับ
ครับ
เจ้ามือเพิ่นก็ย้านนั่นแหละ
อืม
ประเพณีเลี้ยงขึ้นเลี้ยงลงนี่สิทำกันทุกปีแม่นบ่ครับ
ครับทุกปีเฮ็ดทุกปี
ขาดบ่ได้เลยแม่นบ่ครับ
ขาดบ่ได้ คือขึ้นเดือนหก มื้อใดมันถือจะค่ำก็บ่รู้ขอแต่ถือวันพุธ
ครับ
ต้องเป็นวันพุธเท่านั้นแม่นบ่ครับ
ครับเป็นวันพุธ อันนี้ก็ถือมื้อสามค่ำเดือนสองก็ถือมื้อวันพุธ
ค่ะวันพุธ
วันพุธคือกัน
นี่ล่ะมันมันมาเข้ากันจังซี่ละ
ค่ะ
สามค่ำเดือนสอง ฟังเอาเพิ่นไปกระซิบแล้วละ
สามค่ำเดือนสองนี่ตรงวันใดกับ
คือตรงวันพุธ
ต้อง
คือ
มือนี้
ตรงวัน
ต้องให้แม่นวันพุธ
ขอแต่ตรงวันพุธ
ครับ
อ๋อ
ในเดือนสองตรงวันพุธที่ขึ้นจะคำ
โอ้ต้องเป็นเดือนสองพ่อมันบ่ครับ
ครับเดือนสองกับเดือนหก
เดือนสองกับเดือนหกเท่านั้น
แมน
เดือนหกนี่คือเลี้ยงลง
ขึ้นเดือนหกแล้วเราไปออกไม่เดือนหกแล้วถือวันพุธที่ถือเมื่อจะคำก็คือเลี้ยงเพิ่นลงการที่ให้เฮ็ดนา
อืม
บาดนี้ก็เดือนสองมาถือมื้อนี่ละมื้อวันพุธ
มื้อนี้
ค่ะ
ขึ้นสามคำ
เป็นการเลี้ยงขึ้น
แมนเลี้ยงเพิ่นขึ้น
อ้าวแต่ว่ามันก็มีสองพร้อม
ขึ้นสามคำเนาะค่ะ
มื้อนี้มันมาถือมื้อสามคำเดือนสองบัด
นี่เนาะสองครับ
จ้ะ
อืม
ก็เลยพอดีเลยเนาะ
อ้าว
คือปีบางหันมันถือ
สามค่ำเดือนสอง
สามขึ้นสามค่ำเดือน
สามคำเดือนสอง
นี่สามศูนย์สองเลขทูป
สอง อืม
เขาเลขถูกพอดีเลย
โอ้
แล้วก็มาเขาเลขตัวนี้เนาะนี่นี่เลขเลขปูกระซิบนี่
สามหกสอง
อืมนั่นล่ะ
ก็คือถ้ามาร่วมกันก็คือสามสองสองสามเนาะค่ะ
สามสองสองสาม
อืม
อ่าตัวตัวสรุป
แม่น
เป็นเลขงาม
คือสามสอง
คือ
สามค่ำเดือนสอง
คือวางเลี้ยงขึ้นปีกายนี่มันถือ มือสี่คำเดือนสองมันเราไปออกสองสี่ซะบัด
ค่ะ
โอ
อืม
นั่น้
นานนานนานพี่น้อง เอฟ ซี ฟังไว้เด้อครับ
สามค่ำเดือนสองเนาะ
อันมือนี้มือนี้เป็นสามค่ำเดือนสอง
แม่น
จ้า
นั่นล่ะ
จะเอาสามสอง
คันเพิ่นกระซิบเพิ่นกระซิบเทื่อเดียวแล้วเพิ่นก็แล้วเลย
คนหัวลุกเลย
อืม
เพิ่นบ่บอกหลายเทื่อ
ครับ อันนี้คือกระซิบแล้วมันบ่ครับ
เพิ่นกระซิบเทื่อเดียวแล้วไปโลด นะคือเพิ่นบ่เว้าลำไร
กระซิบว่าสามหกสองเด้อวางสิบ่ครับ
ปู่เฮาน่ะ แม่นปู่เพิ่นบ่เว้าลำไรเพิ่นว่าแต่เพิ่น
ครับ
ไปโลดว่า
คำใดคำนั้นสิครับ
คำนั้น
โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยมันอกมันใจเลยนะครับสำหรับพ่อจ
คันมันเข้าคือบางปีที่ผ่านมาเนาะมันก็สิคือว่าน่ะไปบางผ่านมาเนี่ย ปีหกสี่น่ะ
ำครับ
ถึงเลี้ยงขึ้นเลี้ยงลงมันก็เต็มเต็มเลย
อืม
ตอนต้นปีหกสี่ก็เลี้ยงลงเนาะก็เลี้ยงขึ้น
ครับ
ขึ้นสองคำนั่นละมันก็เลี้ยงเขาขึ้นบัดมันก็มาเต็มมาเลี้ยงลงเดือนหก
ครับ
ปีหกสี่ก็ต่ำอีก
ตามตามเพิ่งสอง
ครับถึงสองเทื่อ
ตอนเลี้ยงลงนี่เดือนหกบ่ค่ะ
เดือนหก
เดือนหก
งวดนั้นก็
งวดนั้นมัน
ออกคือกันบ่ค่ะ
ออกสองตัวครับสามตัวออก
โอ้ย
สามตัวมันไปพิษตัวหน้า
ครับ
จ้ะ
ของเพิ่นชื่อได้แต่ว่าของเพิ่นมันเป็นเจ็ด มันออกตัวหน้าเป็นตัวห้าเป็นเลขห้า
เอาสำหรับพ่อจ่ำนะครับต่อมา
นั่นล่ะ
ที่แรกพ่อจ่ำว่าสิกลับเลยที่นี่
ว่าสิเมื่อแล้ว
ครับ
เพิ่นไปฮอดรถขนของขึ้นรถแล้วเพิ่นลงไปป้ายกันซีบบอกแล้วบาด
นั่น ก็แสดงว่าเฮายังโชคดีพี่น้อง
อืม
เอาโชคดีโชคดี
ยังโชคดีเด้อครับเด้อ
มาท่า
ว่ามันสิบ่ได้แล้วนะครับ
มาท่ามันเข้ากันสันดอก
ครับ ครับ
พี่น้องเอฟ
เพิ่น
ซี โชคดีที่สุดเลยงวด
เพิ่นไปกระซิบบอกตอนออก
ตอนเที่ยวขนของรถสิเมื่อแล้วเด้
ตอนสิกลับ ค่ะ
เออนั่นล่ะ
อืม ค่ะ
ลองเบิ่ง
ครับ
อ่ะลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หาเพื่อพาเป็นโชคเป็นลาภ
บางเทื่อกับมือใกล้ๆก็ค่อยมาหาพระกู้เพิ่นน่ะเพิ่นยืนอยู่หั่นแล้วพระกู้เพิ่นก็ได้
ครับ พอคุพอคู่
นะคันเปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนไกลดอก
ค่ะ
ขึ้นรถนั่นออกรถเด้ หกแปดบ่เอา
เอาผู้คน มาอยู่ทั้งหลังอีกแล้วพี่น้อง
อ้าว ปูมากกระซิบข้างหลังอีกแล้ว
เราก็มาวนเวียนอยู่ทั้งหลัง
แล้วงวดว่างหันเนาะมันออกหยังหกหกสามบ่หก
สามหกค่ะ
สาม
สามหก
ปูให้สามเก้า
หกครับ
สามหกสามหกแปดหกมันบ่
ค่ะ
ครับ
ค่ะหกแปดค่ะ
บาดนี้มื้อนั้นขึ้นมาหน้าลงเมื่อเพิ่นบักควักขึ้นมาส่งเพิ่น เพิ่นก็ตบดากรถแปะ
ปูน่ะ
อืม
ๆแม่นพระครูเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
ข่อยผัดบ่ซื้อเอาทั้งเพิ่นซะ
อ่า
ตัวอยุดากรถตัวใดล่ะ
กับตัวนี้ละ
ตัวมันออกนี่ละ
แปดสามหกสองนี่ละ
คน
โอ้
นะ
ทั้งบนทั้งล่าง
แมน
ว่าจริง ๆ แล้วกับปูกับเขียนให้เด้ ผมมาเมื่อนั้นปูเขียนให้
เออ คือว่าละดวงไว้ดวงมัน
ครับ
แมน
ผมก็เอาให้ร้านเนี่ย ร้านก็เอาไปใส่กระเป๋าไว้อย่าลืมนะ
ก็อยู่ในกระเป๋าเหรอค่ะ
บางหันเก่ายังขึ้นรถแล้วเพิ่งสิเมื่อแล้วเพิ่นก็เลยไปนะ
ค่ะ
เอามันคือสิไปทำกันละปูว่าซั่น
แต่ว่างวดนี้บ่ลืมแน่นอนเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมเด้อครับ
ก็ลองเบิ่งบัดหามันคิวคือปีที่ผ่านมา
โอ้
ครับเป็นเลขที่สวยงามครับ
พอจำแล้วก็กำลังสิกลับแล้วปู่ก็ไปนำไปกระซิบอยู่รถเนาะค่ะ
เออ นั่นละ หามันคิวคืองวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
เอาก็คือบอกคือปูเพิ่นให้เพิ่นแล้วได้แล้วว่าซั่นให้อยู่
ใส่ละปู
ให้เพิ่นแล้วได้แล้วว่าซั่น
ปูแล้วมาอย่างก็
ปู่แล้วซี้ไปไส
ปูว่าจังไหนปูเราแห้งๆนะ
คือให้เพิ่นแล้วว่าซั่นปูให้
โอ้เขียน
อ๋อ
เพิ่นแล้วคือ
ไว้มัน
มันโลก
สิมาบอกลูกอีกว่าซั่น เอ้าก็มั่นใจหั่นละมันเข้าตัวเดียวกันว่าซั่น
ครับ
ก็ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
ดวงไผดวงมันเนาะ
เดียวกันว่าสั่นเพิ่นว่าครับ
ครับ
ปู่เพิ่นเขียนไว้
ปัญหาดวงเฮามีวาสนาเฮามี
ครับ ขอบคุณพอ
ลองเบิ่งดูปู่เอ้ยเพิ่นได้มาสร้างมาเฮ็ดเบิ่งดู
จำหลายๆเด้อนะครับ ว่ามันสิบ่ได้แล้วนะครับ
อัน พอจำว่านจับอันนี้ให้นะครับโทษครับ
ก็เลยได้อีดีนะครับพี่น้องครับ
ครับจับไว้ให้นะครับ
ครับได้อีดีนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข
ฮะ
เอาเนี่ยนี่แนวทางตัวเลขของพ่อจ่ำภูมิปู่สีชมพูเด้อพี่น้องครับ
มันจะไปเข้ากับเลขธูปเฮาเสียงซะบัดเนาะ
ค่ะ
นะ
เอาพี่น้องก็เขียนไว้แคปไว้เด้อครับเขามาเบิ่งแล้วก็ได้ครับ
สามหกสองนี่เป็นเลขปูพุ่มกระซิบเนาะจ้ะ
แม่น
วันนี้ก็ ค่ะ
กระซิบดิเนี่ยจังว่าได้มาเอาน้ำเหล้านี่ปู
ค่ะ
กระซิบแล้วว่าสิเมียแล้วแม่ปู
เอา
ไปกระซิบใส่หูเลยสามหกสอง
วันนี้เลขทูบนี่สามศูนย์สองกับบังเอิญเนาะจ้ะ
เลขทูบจุดห่างก็เป็นสามศูนย์สองอีกที่ปู
เนี่ย
ครับ
เมื่อนี้ก็เป็น
มือวันพุธ
สามคำบ่ครับวันพุธ
สิบสามค่ำเดือน
ขึ้น
เดือน
สอง
สามค่ำเดือน
สองอีก
สามข้ามเดือนสองก็เลยได้เอา
สองอีกครับโอ้
เอา
สามสองเนี่ย
ครับเอาแนวแล้วครับ
มา ปูแล้วบอกแล้ว
เอาสาธุสาธุครับขอบคุณหลายๆคร
ครับขอบคุณพ่อจำหลายๆเด้อครับขอบคุณ
ครับ
ขอบั
บ
ครับขอบคุณ
คุณค่
โชคหมาน
ครับ
ะ
เด้อ
ครับ
โอ้ หามันเข้า
อืม
หามันเข้าคือบาง งวดผ่านมาเนาะ
ค่ะ
ใกล้มือค่อยมาหาพระครูเพิ่นอีก
ค่ะ
ครับผมครับผม
หาเพิ่นเปลี่ยนก็คือว่าเปลี่ยนก็สิบ่เปลี่ยนไกลกันดอก
อ่ะใกล้มือเพิ่นมาหาพระครู่อีกว่าสั่นคุณ
เอากับ
โอ้ดีๆว่าสิบ่ได้เลขได้หลาย
พ่อจำเพิ่นก็ให้แนวทางเต็มที่แล้วล่ะ
คันเปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนไกลกันดอก
ครับ
อยู่ใกล้ๆพี่จ้า
ใกล้ๆกันนั่นล่ะ บ่มอพุ่นล่ะมื้อเลขสิออกค่อยมาหาเพิ่น
ครับครับคันเปลี่ยนก็บ่ไกลติ
บ่ไกลกับเพิ่นให้ดอก
อืม
ใกล้ๆ
แต่ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญขนาดที่เลขทูปนี่เนาะ
ครับ
สามศูนย์สองเนาะ
แม่น
สามศูนย์สอง
เลขว่าท่านอยู่ค่ะ
แต่ว่าเลขงามอีกสามศูนย์สองนี่มันอาจจะตัดเกิดเป็นสองสามศูนย์สองนี่ก็เป็นเลข
อืม
เลขกำลังสิดังพร้อมเลขตัวนี้ก็ได้ศูนย์สอง
สองสามตรงกันกับไอ้ปู่ไปกระซิบ
สองสามนี่ก็ตรงกันอีกได้บัดหลายหลายอาจารย์อยู่อันที่เว้าแล้ว
สองสามสามสอง
ลองเบิ่ง
นะก็โอ้ขอบคุณหลายๆ
อ่ะขอบคุณหลายๆจ้ะ
คร
เด้อครับ
ค่ะ
ับ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะ
เดี๋ยวสิได้
กะที่
ลองเบิ่งตัว
แวะมาแวะมาหาอยู่เรื่อยๆดอก
เออ
ท่านเลขเขา
หน้า
เที่ยวมานี่
ยัง
อยู่นี่บ่
ล่ะ
สิมา
ค่ะ
ฮะ
หน้าอยู่ใกล้ๆนี่บ่ค่ะ
นี่ล่ะมื้อนั้นก็มาถูอยู่นี่ล่ะ
โอ้เจ้าบอกผู้ถูน่ะ
แม่น
เอา
กับผู้นี่ล่ะ
เจ้าคือผู้งามผู้จบกว่าเก่า
กับผู้นี่ล่ะผู้อยู่ดูแลน้ำเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
นี่ เจ้าหลบ่เว้าอัน
โอ้ก็ไป่
บ
อื
มื้อนั่นบ่มื้อ
ม เออแล้วถูแล้วถูอยู่นี่ล่ะพอกันย่างเข้ามานี่
กับหน้า ก็สิมันเล่าเพราะ
จำเราบ่ได้ดิ
เล่ากับหน้านะลุงนะมันอยู่นี่เนาะส่วนมาก
เออ
ครับเพราะว่าวันศีลวันพระก็สิมา
ก็ถามเราอยู่อัน
ปฏิบัติอยู่นี่ล่ะ
อันมาเฮ็ดอีหยัง ก็ย้อนแม่นเราเป็นอันพอจำเราก็ถูรวยรวยย่างเข้ามาก็ขอโทษเด้อผู้ถูก็ถูผู้ย่างยำก็ยำว่าซั่น โอ้ย
นี่ล่ะ
ตาบ่ถึงเนาะข่อยนี่
เที่ยวเข้ามาโยวันศีลวันพระก็เข้ามาถูมา
อืมครับ
จ้าดอกไม้เพิ่น
จ้า
มันพระจำเพิ่นซื้อถวายไปเรื่อยๆมันบ่ดิน
นี่ละคือล็อกนี่กับล็อกทั้งนั้นบ่ได้ถมมันน่ะมังกรจีนี่ละขึ้นไปพูนฮอดก็บกไงพุ่น
อันยังหลายอยู่ที่สิได้ถมไป
เออบัดนี้มันมันก็สิเป็น
ครับ
เดี๋ยวมันก็สิกว้างไป
จ้ะ
เป็นมุมวัดงามบัดนี้เนาะ
เรื่อย
นี่ละ
กันถม
เป็นวัด
อันพ่อ
ไปเรื่อย
งาม
ก็ขอปูนี่ละเด้อซอย
เออ
เอากันมีแนวมื้อนี้มันก็แล้วเร็ว
ปู่เพิ่นให้ปู่เพิ่นซอยจ้า
ๆอันนั้นนี่เขา <laughs> มัน เวทเดียวนี่นี่
ทั้งนี้เพิ่นก็ถมเต็มแล้ว
เออนี่ล่ะว่างหันก็ได้เงินมาเท่าไหร่ได้เงินมาสองหมื่นกับ
เอาปูจังไดก็
นี่ห้าพันด้วยมาว่างหันกับเพิ่นมาสมทบสี่พันห้าพัน
จ้า ค่ะ
ครับ
ก็ได้เอาใส่ทั้งหลังตัวนี้
ค่ะ
ก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ
ห้าพัน เงินสองหมื่นก็ใส่ตัวนี้
ค่ะ
จ้า
ปูก็สุกใส่อยู่ใส่เด้อปูเด้
เพิ่
ส
อ
อ๋อ
นก็สุกอยู่แล้วเพิ่นก็
าธุ
สาธุ
สุก
ใส่เด้อปู
สาธุปู่เอ้ย
เพิ่นสุกแห้งมันเลยหันหัวบ่
ให้แมน
<laughs> สา
<laughs> คอยสุกเด้อ
ให้แมนนั่น
วันนี้จะให้หันหัวไป
ปู่
เอาตรงๆเป๊ะๆเด้อปู
<laughs> เอาตรงๆเป๊ะๆ
ไป
เอา
โลด
นั่นแหละเนาะ
ปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานเด้อ
เอากราบ ลาปู่
ขอบคุณหลายๆไป
ครับ
มันค่อยสิได้เฮ็ดได้สร้าง
อืมมันได้ถมมันกว้างไปลูกปู่เอ้ย
ค่ะ
เออ
จะสุกแห้งเลยล่ะ
<laughs>
มันสุกแห้งเห็นบ่สุกแห้งมันหันแห้ง
ค่ะ ครับอย่าเหยียบไว้ให้มันจมไหลมัน
มันดึงขึ้นยาก
แต่ว่าพยายามช่วงเข้าพรรษาผ่านมา
จ้า ปู่อันปู่เจ้าอาวาสนี่แหละติ นี่แหละเด้อพี่น้องเป็นเลขของพ่อจำวัดภูมิสีชมพูเนาะค่ะ เพิ่นพ่อจำเพิ่นก็ว่าสิกลับแล้วล่ะบัดนี้ปู่ก็มากระซิบ เพิ่นย่างมาฮอดรถแล้วปู่ก็มากระซิบใส่หู บอกว่าสามหกสอง สามหกสองแล้วก็ สามหกหกสองสามสองนี่แหละค่ะ เลขธูปอยู่ทางล่างนี่ก็ สามศูนย์สองค่ะ ตัดออกมาแล้วก็มีสามศูนย์ศูนย์สองสามสองเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นก็เลี้ยง มื้อนี้เลี้ยงพุ่มปู ก็มือสามค่ำเดือนสอง จับเอาจุดนี้เด้อค่ะงวดที่แล้ว ปีที่แล้วเพิ่นก็ว่า มันออก เลขออกสี่สองเพราะว่าเพิ่น ตรงกับวันที่สี่เดือนสอง ปีที่แล้วเนาะค่ะ ปีที่แล้วตรงกับวันที่สี่เดือนสองปีนี้ตรงกับวันที่สามเดือนสองค่ะ เอาตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่กะ ขันพี่น้อง เอฟ ซี เห็นแล้วกะขันมักขันชอบกะ รีบลงทุนไว้เด้อค่ะก่อนอัน รีบหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ ตัวเลข ทั้งหมดนี่กะบ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะว่า มันสิออกตัวใด ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โชคหมานร่ำรวยในตัวเลขของวัดภูมิสีชมพูอันนี้เป็น ชุดนี้เป็นเลขของพ่อจำเด้อค่ะ พ่อจำปู่สีชมพูเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรวยเงินกันสุผู้สุคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ